สวัสดีครับคุณ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมานั่งพักจิบน้ำชา แล้วฟังเรื่องราวจากประสบการณ์ของชายแก่ๆคนหนึ่ง เรื่องของตาชัย เพื่อนบ้านที่ผมรู้จักมานาน ตาชัยเป็นคนเก่าแก่ หัวโบราณ ชอบพูดถึงความหลังครั้งยังหนุ่มแน่น สมัยที่โลกยังไม่วุ่นวายเหมือนทุกวันนี้ ปัญหาเริ่มขึ้นเมื่อหลานชายของตาชัยกลับมาอยู่บ้านหลังจากเรียนจบ ตาชัยไม่เข้าใจสิ่งที่หลานทำเลยสักอย่าง หลานชายทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรมเมอร์ ทำงานอยู่หน้าจอทั้งวัน ตาชัยบ่นว่าทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นได้จับต้องอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แถมยังไม่เข้าใจเรื่องโซเชียลมีเดียที่หลานชายใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูง ตาชัยมองว่ามันไร้สาระเสียเวลา ความขัดแย้งเริ่มหนักขึ้นทุกวัน จนวันหนึ่ง หลานชายตัดสินใจเปิดใจคุยกับตาชัยอย่างจริงจัง เขาอธิบายว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วตาชัย เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของทุกคน การทำงาน การสื่อสารมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว หลานชายเล่าถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตคนเราสะดวกสบายขึ้น แถมยังยกตัวอย่างงานที่เขาทำที่ช่วยให้ธุรกิจของคนอื่นเติบโตได้ ตาชัยฟังอย่างตั้งใจ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็เริ่มเปิดใจรับฟัง ผมเองก็ได้เข้าไปช่วยพูดคุยกับตาชัย บอกเขาว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีอะไรหยุดอยู่กับที่ได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับคนรุ่นใหม่ได้อย่างมีความสุข ผมยกตัวอย่างเรื่องราวความสำเร็จของคนแก่หลายคน ที่เรียนรู้การใช้เทคโนโลยี จนสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้มากมาย ตาชัยเริ่มคิดได้ เขาเริ่มลองเล่นโทรศัพท์มือถือที่หลานชายสอน เริ่มดูข่าวสารผ่านอินเทอร์เน็ต เริ่มเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆ ในที่สุด ตาชัยก็เริ่มปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ได้ เขายังคงมีความเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากคนรุ่นใหม่ เขากลายเป็นคุณตาที่ทันสมัย คุยกับหลานชายได้อย่างสนุกสนาน แถมยังช่วยหลานชายโปรโมทสินค้าออนไลน์ได้อีกด้วย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการเปิดใจเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราเข้าใจโลกที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้เสมอ เพราะชีวิตคือการเดินทางและการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด วันนี้เรื่องเล่าของผมคงต้องจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณจะได้รับแง่คิดดีๆ กลับไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไป สวัสดีครับ